จ๊ะเอ๋ มาลองตองแตง พ้อกันอีกแล้ว ยามมื้อแลง คิดหาแนวอยู่แนวกินบ่มี ค้นในตู้เย็นพ้อคะน้ากับเส้น ก็เลยสิผัดเส้นสู่กันกินกับลูกชาย ใส่น้ำมันหอยนี่แหละครับ ผัดเส้น ผัดคะน้าใส่เส้น กินยามมื้อแลง มาติดตามชมกันเบิ่งครับว่ามันสิออกมารสเด็ดรสจั่งใด เอาเส้นเอาหยังเทใส่เข้าไปเลยครับนี่ จ้า เส้นปรุงเรียบร้อยเด้อครับนี่ เห็ดหูหนอกหูหนูยังพร้อมเลย ครบสเต็ป โคเล่โคเล่คลุกเคล้ามันเข้ากัน บ่ต้องไปปรุงหยังหลาย เพราะผสมมาเรียบร้อยแล้ว โคเล่โคเล่แล้วก็เดี๋ยวสิเอิ้นเสือร้ายมาเสิร์ฟเท่านั้นตั๊ว เรียบร้อยเลยครับนี่ พร้อมเสิร์ฟ หาถ้วยหาชาม เตรียมถ้วยเตรียมชาม ปิดแก๊สไว้เรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟเลย เดี๋ยวเอิ้นเสือร้ายมาเอาบาดนี้ แซ่บๆ หอมๆ จะเบิ่งว่าเพิ่นสิแซ่บหรือบ่แซ่บ ถ้ามันแซ่บยกมือแจ๊บๆๆๆๆ โลด ผัดผักแซ่บๆ เนาะบุก มายกมา
ร้อนนะลูก ระวังนะ โอ้ย ผัดพริกแซ่บๆ โอ้ย กินมาม่าก่อนแล้วกัน นี่ ยั่ว
ๆ มันร้อนนะ เป่าด้วยนะนะ
ลองกิน ผักแล้วกัน ก็จะข้ามของ แซ่บๆ